เฮ้ยสตรีมยังไงให้มันขึ้นวะเนี่ย มันขึ้นมาแต่หน้าจอมันดำปิดปีเลย เปิดใช้งานตัวอย่าง โอ้โห ทำไมมัน
ดูจะภาพโคตรชัด
ชัดไหม
ยอมรับเลยว่าภาพชัด ชัดมากดูจะภาพโคตรชัด
ทำไมหน้าจอ stream ผมมันไม่ขึ้นวะ มัน stream ขึ้นนะแต่ว่าไม่เด็กมันไม่ขึ้นเลย จับหน้าต่างจับภาพหน้า งั้นจับหน้าต่างแล้วกัน จับหน้าต่าง เอ็ม เอส เออเออจับหน้าต่างขึ้นวะ
น่ามาแล้ว
เออจับหน้าต่างได้อยู่ เออเออจับหน้าต่าง อย่างนี้ต้องลบอันนี้ทิ้ง
อุ้ยยังยังแหลกอยู่มีนิดหน่อย
นี่หน่อย
ก็พอๆกันเนี่ยพี่ว่า
โอ้ผมว่ามันคนละได้มันแบบมันไหลลื่นมากเลยนะพี่
อืมนี่หนักเลยเนี่ย
หนักกว่าแอลดีเหรอ
พอมาที่คนเยอะๆเนี่ย <laughs> เออหนักเลยเนี่ย หรือสเปคที่ตั้งยังไม่ได้ตั้งสเปคถือว่า
เออแต่ผมตั้งสุดหมดเลยนะ ถ้าผมจะทำยังไงให้มันมี สองตัวเลือก
ทำไมของพี่ได้แค่หกสิบ frame rate เองอะ
มันต้องปรับไอ้นั่นมีให้ติ๊กเพิ่มข้างหลังพี่เวทว่าเราจะ
อ๋อโอเค
ยอมรับ
เปิด VSync to เปิดให้หมดเลยพี่
ก็ เออ มันเอารูปภาพขึ้นมาไงวะ โลโก้อะ
มัน สองพอ
นี่อะไร ตั้งค่า อันนี้ไว้อันนี้ชึบ แต่ตอนนั้นหน้าจอมันมีสองมุมมองนะทำไมนี้หน้าจอมันมีมุมมองเดียววะ งงวะ แล้วก็ งงว่ะ พูดว่าลื่นไหม
ไม่ต้องลองบอดูอ่ะอืมบอกยากอ่ะ ที่มาในเมื่อกี้มันยังแหลกเลย มาในเมืองมันยังแหลกอยู่เลยอ่ะ
แรกเหรอ
อืม อืม ต้องลองเล่นดูอ่ะไม่ไม่บอกไม่ได้ไม่ได้ นี่เดี๋ยวไปลอง ลอง ไลฟ์ขีดดูแป๊บนึง
มาตราการแสดงตัวอย่าง อุ้ยทำไมมันเป็นงั้นอะ
อืมก็ได้เลย
ได้ไหม
ได้
มันเปิดสองจอมาอย่างไรวะ เฮ้ยมันเปิดไม่ได้อะมันเปิดได้ขึ้นมาดูไม่ได้อะ ปวดหัววะ
ดูไม่ได้
อืม งั้นเดี๋ยวเอาไว้ stream ตอนสองทุ่มครึ่งแล้วกันจะได้แบบ test จริงไปเลย เดี๋ยวมานะครับเพื่อนๆทุกคนสองทุ่มครึ่ง